สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการที่ชื่อว่า Insired by Coach Ton นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆคง มีความสุขนะครับกับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆแล้วก็ ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายนะครับ หลายคนที่ค้นพบตัวเองแล้วนะครับว่าตัวเอง ทำอะไรอยู่แล้วมีความสุขก็ขอยินดีด้วยนะครับแต่หลายๆคนที่ยังไม่เจอนะครับยังไม่รู้ว่าทิศทางของชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆชีวิตเป็นเรื่องปกติครับเราต้อง มี ความหวังนะครับในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนครับเพราะว่า หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะวันนี้โค้ชต้นมาแปลกๆนะครับจะมาคุยเรื่องอะไรกันแน่นะครับจริงๆต้องบอกว่าก็พอพูดถึงเรื่องของการเดินทางของชีวิตนะครับชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่มีความหมายนะครับเรื่องพวกนี้ครับเพื่อนๆก็คงเคยได้ยินและคุ้นเคยกับคำคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่า passion ครับ เคยได้ยินไหมครับว่าตอนนี้ต้องออกไปหา passion นะครับ ยังหา passion ไม่เจอบ้างแหละหรือบางคนเจอ passion แล้วนะครับ หรือบางคน passion คืออะไรก็ตามนะครับ เราคงคุ้นเคยกับหรืออินกับเรื่องพวกนี้มาพักหนึ่งนะครับ ในสื่อออนไลน์หรือในสังคมทั่วๆไปนะครับจริงๆแล้ว passion ก็คือสิ่งที่เราชอบและเรารักที่จะทำ เราสนใจเราที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นการค้นพบหรือการรู้ว่าตัวเองชอบและรักอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยเกิดมาแล้วเรารู้ว่าเราชอบอะไรนะครับเราทำอะไรได้ดีเราหลงไหลกับอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเรารู้ว่าเราชอบอะไรนะครับแล้วเรามีโอกาสได้ทำ นะครับแล้วสิ่งนั้นมันนำกลับมาสร้างรายได้ให้กับเรานะครับสร้างเงินสร้างทองนะครับทำให้เรามีรายได้ด้วยเนี่ยในแต่ละวันเราก็จะดำเนินไปอย่างมีความหมายยกตัวอย่างเช่นนะครับบางคนอาจจะชอบขายของนะครับขายอาหาร นะครับ มีความสุขกับการที่เห็นลูกค้าทานอาหารแล้วมีความสุขอร่อยอร่อยนะครับก็มีพลังมีกำลังใจที่จะตื่นขึ้นมาออกไปตลาดสดนะครับซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบมาเตรียมเปิดร้านอาหารนะครับในระหว่างวันก็ประกอบอาหารแล้วลูกค้าทานแล้วมีความสุขนะครับแถมจ่ายเงินให้ได้ด้วยนะครับก็มีรายได้กลับเข้ามาอีกนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเราสามารถเป็นแบบนั้นได้ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ จากการสนทนากับผมหรือว่าได้คุยกับหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมเนี่ย มีคนจำนวนไม่มากนะครับที่ รู้ตัวเองว่าชอบอะไรแล้วนำไปต่อยอดแบบนั้นได้ นะครับ บางคนมามีอายุมาค่อน ครึ่งคนแล้วนะครับก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร วันนี้ที่ชวนคุยมายืดยาวเพราะว่าผมเองก็เพิ่งค้นพบเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้หาสิ่งที่เรารักและหลงใหล นะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดในการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อที่จะสร้างความสุขและก็ความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้นะครับสิ่งนั้นก็คือ card ที่อยู่ในมือผมอันนี้นะครับ สีกล่องสีเหลืองๆนะครับที่ตรงนี้นะครับชื่อว่า Finding Passion นะครับก็การ์ดนี้นะครับเป็นชุดคำถามทรงพลังนะครับเพื่อการค้นพบตัวเองครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็ลองเข้าไปที่ www นะครับ bypichaya.co นะครับ bypichawee.co นะครับก็ลองไปค้นหาแล้วก็ติดต่อผู้ขายดูนะครับผมก็นำมาทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับในการที่จะช่วยกันช่วยตัวเองเนี่ยค้นหาคำตอบของตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้ว เราชอบอะไรกันแน่นะครับผมก็จะมาแชร์เพื่อนๆว่าจริงๆแล้วในการ์ดกล่องนี้นะครับมันมีองค์ประกอบของการที่เราจะค้นหาตัวเองยังไงได้บ้างการ์ดนี้นะครับเขาเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ก็จะมีชุดคำถามนะครับให้เพื่อนๆอ่านไปทีละใบนะครับแล้วก็ลองตอบคำถามนะครับทำแบบฝึกหัด ซึ่งในระยะเวลาในการที่จะลองใช้คาร์ดนี้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมก็เลยจะถือโอกาสนี้ว่าลองมาแชร์เพื่อนๆนะครับลองเห็นประโยชน์จากสิ่งนี้ดูนะครับว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจจะเอาไปใช้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่คาร์ดเขานำเสนอไว้คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการหาเป้าหมาย นะครับแล้วก็คุณค่าในชีวิต นะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราชอบและรักอะไรครับ คนเราต้องมีเป้าหมายก่อน ต้องมีเป้าหมายบางคนบอกว่าต้องมีเป้าหมายด้วยเหรอดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ไม่มีเป้าหมายได้ไหมก็ได้ครับก็คือ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความสนใจของแต่ละคนนะแต่การมีเป้าหมายแล้วก็มีสิ่งที่เป็นหลักชัยของชีวิตเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยดำเนินไปอย่าง มีทิศทางนะครับมีทิศทางนะครับมีเป้าหมายก็คืออย่างเช่นในคลาสนี้ครับเขาได้มีคำถามให้เพื่อนๆเนี่ยได้สำรวจตัวเองนะครับได้สำรวจตัวเองว่า ในเช่นนะครับมีคำถามว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่เพื่อนๆ ตั้งใจจะทำนะครับแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยจะเสียใจมากถ้าต้องจากโลกนี้ไป นะครับเป็นการทบทวนว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายอะไรในชีวิตบ้างที่ต้องการจะทำในอีก3ปี5ปีต่อจากนี้นะครับ มีเป้าหมายแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คลาสนี้จะช่วยได้ก็คือการหาสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าในชีวิตหรือสิ่งที่เราเรียกว่าค่านิยมนะครับ ค่านิยมหรือ value ของเราเนี่ยครับจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตเราครับ จะเป็นสิ่งที่ชีวิตเราเนี่ยใช้นะครับในการตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นครับผมเองก็มีค่านิยมหรือคุณค่าในชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มาสนับสนุนค่านิยมของผมนะครับผมก็จะดำเนินไปอย่างทรงพลังนะครับอย่างมีความกระตือรือร้นนะครับอย่างมีความสุขนะครับหรือถ้าอะไรก็ตามที่มาขัดขวางค่านิยมของผมนะครับถ้าเกิดผมจะทำอะไรแล้วมันมีสิ่งที่มาขัดขวางเรื่องค่านิยมเรื่องความสำเร็จของผมผมก็จะรู้สึกอึดอัด นะครับเพราะฉะนั้น เป้าหมาย ในชีวิตและค่านิยมของเพื่อนๆคืออะไรนะครับก็หามาให้เจอนะครับหามาให้เจอมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะพาไปพบกับสิ่งที่เพื่อนๆหลงใหลและสิ่งที่เพื่อนๆชอบได้ เมื่อค้นพบค่านิยมแล้วก็เป้าหมายของชีวิตแล้วขั้นตอนที่2ที่คลาสเขาแนะนำไว้ก็คือการหาสิ่งที่เพื่อนๆชอบนะครับและหลงใหลนะครับชอบและหลงใหลก็เป็นเครื่องมือสีเหลืองนี้นะครับก็จะมีคำถามที่เพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะค้นหาสิ่งที่เพื่อนๆชอบนะครับ เช่นอาชีพที่รักนะครับสิ่งที่เพื่อนๆทำได้ดีเพลิดเพลินจนลืมเวลา ความชอบเนี่ยมันมาจากตัวเองครับไม่ต้องสนใจคนอื่นนะครับไม่ต้องสนใจเงินทองไม่สนใจเรื่องเวลาไม่สนใจทั้งสิ้นนะครับก็อยากจะทำนะครับทำโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนก็ทำนะครับอย่างบางคนชอบเขียนบทความนะครับอย่างยกตัวอย่างผมชอบเขียนบทความผมก็จะเขียนทุกวันนะครับโดยไม่มีใครมาบังคับนะครับหรือชอบอ่านหนังสือนะครับผมก็ชอบอ่านหนังสือนะครับโดยไม่มีใครบังคับเหมือนกันนะครับชอบออกกำลังกายบางคนชอบทำอาหาร ก็สามารถที่จะลองเอาสิ่งนั้นมาดูได้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะสอดคล้องกับเป้าหมายและคุณค่าได้อย่างและกับเพื่อนๆอย่างไรได้บ้างนะครับ มีเป้าหมายแล้วนะครับ มีคุณค่าในชีวิตที่เจอครับ ค้นหาความชอบได้แล้วนะครับก็มาถึงอันที่3ครับ ในคลาสชุดนี้นะครับก็จะสอนให้เพื่อนๆเนี่ยได้วิเคราะห์ตัวเองอีกมุมหนึ่งนะครับสิ่งนี้เรียกว่าอันนี้ครับก็คือ นี่นะครับ คลาสถัดมานะครับก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่าทักษะ ความถนัด และก็ความสามารถ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับบางครั้งเรามีเป้าหมายเช่นมีเป้าหมายอยากจะเป็นนักเขียนนะครับ มีคุณค่าชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักการเรียนรู้นะครับมีความชอบและความหลงใหลกับการอ่านหนังสือการเขียนบทความนะครับ แต่จะทำยังไงให้มันไปสู่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ต้องกลับมาทบทวนว่าตัวเราเองนั้นน่ะมีทักษะแล้วก็ความถนัดแล้วก็ความสามารถครบถ้วนไหมนะครับทักษะก็คือเรามี skill ในการเขียนไหม นะครับเรามีความรู้เรื่องของการจัดจำหน่ายหนังสือไหมนะครับเรามีความรู้ในการเขียนหนังสือไหมเรามีทักษะนะครับในการเขียน Microsoft Word นะไหมนะครับ หรือเรามีความสามารถที่จะนำเสนอหนังสือของเรา เพียงพอไหมนะครับ สิ่งนี้สำคัญครับ เพราะว่ามันจะประกอบการขึ้นนะครับเป็นแนวโน้มในการสร้างโอกาสเพื่อต่อยอดไปเกิดความสำเร็จทางด้านรายได้นะครับทางด้านความภาคภูมิใจ มันไม่ได้เกิดจากเป้าหมายอย่างเดียวไม่ได้เกิดจากคุณค่าในชีวิตอย่างเดียวหรือไม่ได้เกิดจากความชอบเพียงอย่างเดียว เมื่อชอบแล้วจะต้องมีทักษะที่สอดคล้องกัน และสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะติดกับก็คือเราจะค้นพบว่าเราชอบอะไร แต่ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาทักษะอะไรถึงจะสนับสนุนความชอบนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆค้นพบ3สิ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายนะครับค่านิยมของตัวเองนะครับ ความชอบหรือความหลงใหลทักษะของตัวเองนะครับผมมีเทคนิคมาฝากนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลนะครับว่าเอ๊ะเราจะ มีการพัฒนาทักษะไปสู่การมีเป้าหมายที่ดีได้อย่างไรนะครับ ผมเชื่อในเรื่องของการลงมือทำครับ การลงมือทำครับจะพาเพื่อนๆออกจากความชอบไปสู่ความสำเร็จ นะครับการลงมือทำจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้อุปสรรค จะทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ขั้นตอนของความสำเร็จ นะครับ การลงมือทำเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆออกจากความกลัวครับ วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเริ่มรู้แล้วนะครับว่าเพื่อนๆชอบอะไรนะครับทำอะไรได้ดีเนี่ย ก็ลองลงมือทำบางสิ่งดูนะครับเราเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆลงมือทำนั้นน่ะมันดีหรือไม่ดีครับ มันดีก็ทำต่อพัฒนาต่อมันไม่ดีก็อาจจะหยุดนะครับแล้วลองหาอย่างอื่นทำดูนะครับมันอาจจะพบเจอเขาสักวันก็ได้ มาสู่ขั้นตอนที่4ครับสำคัญมากนะครับจะต้องวิเคราะห์อีกสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งนั้นก็คือ ในโลกใบนี้สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด และเราทำได้ดี มันสอดคล้องกับความต้องการของโลกใบนี้แล้วหรือเปล่า นะครับ เช่นชอบเขียนหนังสือนะครับชอบเขียนบทความนะครับชอบทำอาหารนะครับ ปัจจุบันคนในโลกใบนี้เขากำลังต้องการอะไรนะครับเขากำลังชอบรับประทานอาหารแบบไหน เขากำลังต้องการ หนังสือแบบไหนหรือเขาต้องการความรู้แบบไหนนะครับ ต้องวิเคราะห์เทรนด์ของโลกครับ อาจจะจากการอ่านข่าวก็ได้นะครับ จากการสัมภาษณ์นะครับจากการพูดคุยกับคนอื่นนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันสอดคล้องกับ เทรนด์ของโลกไหม มันกำลังเป็นที่ต้องการของโลกใบนี้หรือเปล่านะครับสิ่งนั้นก็คือ pain point นะครับที่กำลังเกิดขึ้นนะครับอาจจะเอามาจาก การวิเคราะห์ SWOT analysis ก็ได้นะครับหรือจะเอามาจาก การวิเคราะห์เทรนด์ของโลกจากสถาบันต่างๆก็ได้นะที่กำลังเกิดขึ้นนะเพื่อให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราทำนั้นนะจะไปเชื่อมโยงประโยชน์ได้อย่างไร เห็นไหมครับเริ่มออกจากตัวเองแล้วนะครับ3ขั้นตอนแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายนะครับการหาสิ่งที่ชอบ การวิเคราะห์สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ย ยังอยู่กับตัวเองนะครับถ้าเพื่อนๆจะนำไปซึ่งการสร้างรายได้นะครับการสร้างคุณค่าเนี่ยเพื่อนๆต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเทรนด์ของโลกนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่เขาต้องการทักษะที่เรามีไหมนะครับหรือถ้าเราไม่มีเราจะพัฒนาอย่างไรบ้าง ชาร์ตนี้นะครับชาร์ตนี้ก็คือระบุไว้เช่นกันนะครับในชุดที่4นะครับที่จะมาวิเคราะห์ปัญหานะครับวิเคราะห์ความต้องการของผู้คนนะครับในการที่จะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาก็บอกว่าปัญหาอะไรบ้างที่ผู้คนกำลังประสบอยู่ และคุณรู้สึกอยากเข้าไปแก้ไข เห็นไหมครับ ทักษะที่เรามีอาจจะเอามาใช้ได้นะครับกับสิ่งเหล่านี้นะครับ4ขั้นตอนนะครับจำได้ไหมครับ4ขั้นตอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมทบทวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายและการหาคุณค่าในชีวิตนะครับขั้นตอนที่2ก็คือเรื่องของการหาความหลงใหลและความชอบของตัวเองนะครับขั้นตอนที่3ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ทักษะนะครับความสามารถของเราเองนะครับความถนัดของเราเองขั้นตอนที่4ก็คือการวิเคราะห์ว่าโลกใบนี้กำลังต้องการอะไรนะครับผ่านเทรนด์ของโลกหรือผ่านปัญหาที่เราพบเจอ ขั้นตอนที่5ครับ มีข้อมูลเยอะแล้วนะครับขั้นตอนที่5เขาจะแนะนำให้เรานะครับ brainstorm นะครับเขียนออกมานะครับว่าเราต้องการทำอะไรกันแน่นะครับอาจจะมีหลายไอเดียเนาะความชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอย่างเดียวบางคนชอบเป็นหลายอย่างมากเลยนะครับเป็น10อย่าง ก็เขียนออกมานะครับเขียนออกมาหลายๆอย่างเลยนะครับว่าเรามีความชอบอะไรนะครับเขียนออกมาสรุปนะครับแล้วก็ ลองเรียงดูครับ ว่าถ้าเพื่อนๆจะทำนะครับอะไรเป็นความสำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับที่เพื่อนๆจะทำ เพื่อนๆคงเป็นเหมือนผมนะครับ มีความฟุ้งนะครับมีความชอบมีความอยากทำเต็มไปหมดเลยนะครับ เขียนออกมานี่บางทีเขียนออกมาเป็นสิบๆอย่างนะครับอยากทำไปซะทุกอย่าง แต่เพื่อนๆลองทบทวนดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับเพียง 1-3 สิ่งที่เพื่อนๆอยากจะทำเลือกมาสักอย่างหนึ่งครับเลือกมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะวางแผน แล้วก็ลงมือทำให้ประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการ์ดชุดถัดมาหรือชุดที่5เนี่ยครับก็จึงวิเคราะห์หรือเชิญเพื่อนๆมาวิเคราะห์ว่าเพื่อนๆจะทำสิ่งไหนก่อนหรือหลังนะครับวิเคราะห์ความสำคัญนะครับวิเคราะห์ถึง สิ่งต่างๆที่เพื่อนๆต้องทำต้องมีใครมาช่วยเพื่อนๆบ้างนะครับจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูครับลองทำดู เป็นยังไงบ้างครับเดินทางมาสู่ขั้นตอนที่5แล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเริ่มเห็น passion ของตัวเองแล้วนะครับว่า passion ของตัวเองนั้นจากสิ่งที่เพื่อนๆมีเป้าหมายนะครับเพื่อนๆพบว่าเพื่อนๆชอบอะไรเพื่อนๆเริ่มเห็นแล้วว่าทักษะเพื่อนๆที่มีนั้นจะสอดคล้องกับสิ่งที่เพื่อนๆชอบไหมนะครับแล้วก็เริ่มวางแผนครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับแต่เป็นขั้นตอนที่มันจะอยู่กับเพื่อนๆตลอดไปไม่สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยขั้นตอนนี้ผมเชื่อมั่นและยึดมั่นมาตลอดเวลา ขั้นตอนสุดท้ายนี้คือขั้นตอนที่ชื่อว่าการลงมือทำ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีแผนการที่ดีอย่างไรครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะวิเคราะห์ตัวเองมาครบถ้วนอย่างไรก็ตามเพื่อนๆจะรู้ว่าเพื่อนๆชอบไม่ชอบอะไรอย่างเต็มเปี่ยมนะครับเพื่อนๆจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันสำเร็จก็คือ การลงมือทำกับเพื่อนๆ นะครับการลงมือทำเนี่ยจะพาเพื่อนๆออกจาก สิ่งที่เพื่อนๆคิดเพียงอย่างเดียวบนแผ่นกระดาษนะครับจากคำถามที่พูดคุยกันหรือจากความคิดที่เพื่อนๆวางแผนไว้ ไปสู่ขั้นตอนของความสำเร็จ การลงมือทำไม่จำเป็นต้องเยอะมากมายนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองคิดว่าสิ่งแรกหลังจากเพื่อนๆวิเคราะห์ได้ ว่าจะลงมือทำนั้นคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นผมเขียนหนังสือเสร็จก็มีความตั้งใจว่าจะเขียนหนังสือเล่มใหม่ นะครับเขียนหนังสือเล่มใหม่นะครับวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะครับ จะเขียนเสร็จเมื่อไหร่นะครับเขียนออกมาแล้วนะครับมีคุณค่าอะไรที่ผมยึดถือที่จะขับเคลื่อนและเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเขียนหนังสือเล่มใหม่ให้สำเร็จนะครับ มีความชอบและความหลงใหลอะไรนะครับในการขับเคลื่อนหนังสือเล่มนี้นะครับ มีความถนัดอะไรนะครับก็รู้หมดแล้วนะครับ มีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับหนังสือปัจจุบันเขาอ่านหนังสืออะไรกันนะครับหนังสือที่เราเขียนจะมีคนอ่านหรือเปล่านะครับผู้คนกำลังต้องการเรื่องอะไรนะครับ brainstorm ออกมาแล้วนะครับอยากเขียนหลายเล่มนะครับอยากเขียนเยอะไปหมด นะครับก็คัดเลือกมาแล้วนะครับว่าจะเขียนหนังสืออะไร แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับเพื่อนๆก็คือการลงมือทำการเขียนหนังสือได้มีขั้นตอนต่างๆมากมายเลย แต่ผมเลือกทีละอย่าง ในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีขั้นมีตอน นะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยการคิดชื่อหนังสือก่อนนะครับเอาก่อนว่าจะคิดหนังสือเรื่องอะไรดี ขั้นตอนถัดมาเอาเขียนสารบัญก่อนก็ได้ครับว่าในหนังสือของผมเนี่ยจะมีบทอะไรบ้างนะครับขั้นตอนถัดมาก็อาจจะเขียนบทที่1ก่อนนะครับเขียนไปสัก2ย่อหน้าก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างกับเพื่อนๆในการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกจากพื้นที่ ในการพื้นที่ของความคิดนะครับมาสู่การลงมือทำครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผมเชื่อได้ว่าถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็จะเห็นประโยชน์ของ ตัวคลาสชุดนี้นะครับซึ่งในคลาสเนี่ยจะมีรายละเอียดและมีคำถามมากกว่าที่ผมแชร์นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับในเว็บที่ผมบอกนะครับสามารถเป็นเจ้าของคลาสชุดนี้ได้หรือถ้าเกิดสนใจอยากจะพูดคุยกันนะครับเพื่อหา passion ของตัวเองนะครับผมก็ยินดีนะครับนัดมาพูดคุยกันได้นะครับก็ยินดีและเต็มใจที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยค้นพบตัวเองนะครับแล้วก็พาเอาความชอบและความรักนั้นนะไปสร้างรายได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนคนใหม่ที่จะเดินทางในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ความสำเร็จนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ การค้นพบตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับสิ่งที่ยากก็คือการลงมือทำนะครับเพราะนั้นเรียนรู้วันนี้แล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะนำไปปฏิบัติเลยคืออะไรครับ อาจจะฟังแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ใต้โพสต์นี้นะครับแล้วก็มาลองแชร์กันครับว่า1ปีผ่านไป6เดือนผ่านไป3เดือนผ่านไป1เดือนผ่านไปเนี่ย1อาทิตย์ผ่านไปมีความคืบหน้าหรือมีอะไรที่ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับ ก็จะเพื่อนๆจะได้เห็นตัวเอง เช่นเดิมครับเพื่อนๆชีวิตคือการเดินทางครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุขก็เริ่มต้นจากเพื่อนๆต้องมีเป้าหมายก่อน แล้วก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมแชร์นะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งถัดไปนะครับ ก็วันนี้ว่าหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีแล้วก็มีความสุขนะครับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ